น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อผู้บ่สบายก็ลุกขึ้นมาสบายดีทันทีเนาะ ถ้าเป็นอันเว้าถึงหนี้เจ้าหนี้กับลูกหนี้บ่แล้วเพราะว่า ข่าวมันก็โด่งดังนู่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะผู้หนี้สินนี่คนห่วงหนี้นี่มีทุกระดับเด้พี่น้อง เออ แล้วก็เป็นหนี้เขานี่บ่เฮาบ่มีข้อแม้ดอกว่าต้องเว้าหยังว่าเออดอกเขาหลายสิแม่นบ่แม่นเด้ทุกระดับเนาะมันเป็นอย่างนั้นทุกทุกคนที่เจอ ลูกหนี้ที่หัวหมอนี่ จะประมาณนี้แหละแบบว่า ก็จะมาตำหนิติเตียนเรื่องดอกบงดอกเบี้ยล่ะพอสุดท้ายแล้วบ่อยากคืนเขานะแม่ก็จะประมาณนี้แหละมันก็จะประมาณนี้ได้แบบว่า มันเป็นจังซั่น เพราะอย่าง ห่วงหนี้บางคนมีแล้วน่ะบ่อยากใช้เขา เออ มีอีหลีนี่ก็อีกแบบหนึ่งเด้แบบว่าคนที่บ่มีจริงๆมันจำเป็นบ่มีอีหลีแต่คนที่มีแล้วบ่อยากใช้บ่อยากขอดบ่นึกถึงน่ะวันที่ได้ของเขามาน่ะเขาอีตุส่วนมากเขาอีตนนะคนที่เขาไปให้ยืมน่ะ เขาอีหลีแล้วคนเขาจะสงสารอีตนบางเทื่อเขาก็บ่ได้ร่ำรวยแฮงปาน บางคนนี่ก็ดูดีเด้ดูแบบเป็นทรงมีเงินทรงแบบสิน่ะ เขาก็ดูบ่ออกสมัยนี้น่ะเพราะว่าแม่นบ่ค่ะ แท้เด้ เออเป็นหนี้บ่มีข้อแม้ค่ะเป็นหนี้ต้องใช้อย่างเดียวค่ะ บ่ใช้เขาก็ไปคุยกับเขา แบบมอๆแม่ๆบ่แม่นหาทางหลีกเลี่ยงแม่นบ่ค่ะ ส่วนมากจะหลีกเลี่ยงไปเรื่อยเปื่อยแหละตัวไปหน้าตัวไปเรื่อยไปหลอกคนอื่นอีกต่างหากแม่นบ่ค่ะยืมคนเป็นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจังซี่น่ะ บัดนี้ความจริงมันก็คือความจริงนะคือเขาว่าน่ะความจริงมันหนีบ่พ้นน่ะค่ะเจ้าหนี้เนี่ยแบบว่าตอนแรกนี่ ตอนแรกก็สงสารเขาอยู่เพราะแบบว่าเพราะแบบว่าที่เขาจะไปทวงเขาเนี่ยกลับต้องมานั่งสงสารเจ้าของมียุคยุคสมัยได้ค่ะหลายคนเจอแบบนั้น ปวดหัวแล้วก็แบบว่าเป็นทุกข์เจ้าของเขาเสียทุกอย่างเสียเพื่อนเสีย ทุกอย่างการยืมเงินกันเนี่ยเสียคน หมู่เขาก็ต้องเสียจากกัน เออ คนที่เขาหักกันแท้ๆเขาก็ต้องมาผิดใจกันย้อน ยืมเงินกันนี่แหละค่ะ เศร้าได้ได้นี่ <laughs> เศร้าให้ยืมค่ะด้วยกรณีใดๆทั้งนั้นเด้อค่ะดูเพราะว่าอย่างเพราะว่าผลสุดท้ายแล้วมันก็มาไลฟ์เก่าคือเก่าคือแบบว่า มีเหตุผลที่อ้างอิงไปล่ะบัดนี้ บางคนนี่บ่ได้ดอกนำนำสันเนี้ยบ่ได้ให้ดอกอย่างแต่ก็ ตัวคือเก่า วันแรกที่เว้ากับวันนี้สุดท้ายมันจะต่างกันได้แบบวันที่เขาได้ของเขาไปเขาก็จะเว้าดอกว่าจะคืนเดือนนั้นสิ้นเดือนนี้ผัดผ่อนไปมันบอมันแล้วกับวันนี้ ทุกอย่างมันคือความโกหกหมดเลยค่ะว่าเออจะใส่แน่นอนบ่หลอกบ่ลวงนี่กับแม่นคำโกหกของเขาแต่แรกถ้าไผว่าไผว่าเฮ็ด ไผตั้งใจหลอกเขานะแฮง จะบ่ได้ดีจะบ่ได้แบบว่า เฮ็ดหยังก็บ่บ่ส่วงบ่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 ขึ้นไปน่ะ ทุกคนเขาอยากได้เงินเขาคืนหมดละค่ะแม่นบ่ค่ะเพราะมันเป็นน้ำพักเขาก็ให้ด้วยความรักความปรารถนาดีแม่นบ่แต่ส่วนมากพอเขาได้ไปแล้วมันก็แบบว่าเงินอยู่กับไผก็เป็นเจ้าคนนั้นเป็นเจ้าของแม่นบ่ค่ะนี่กันเด้อเซาเอาเซาตรงนี้เด้อกันเด้อ คนรุ่นเก่ามากับยาสู้ แต่มันก็คือเก่ามันก็ทุกยุคทุกสมัยมันก็จะมีแบบนี้แม่นบ่ค่ะ เนาะเขากลับมาเว้าสู่กันฟังเห็นข่าวนี่ยืมกัน บ่คืนน่ะมันเป็นอย่างซี่ล่ะค่ะ คนเขาจะบ่คืนเฮ็ดจังไดเขาก็บ่คืนเขามีบางเทื่อเขาก็บ่คืน แล้วคนเขาแบบว่า บ่มีคุณธรรมนะคะเพราะว่าเป็นหนี้ต้องใช้ว่าไงๆซะ ยืมให้มาแต่ที่ฟ้าใส่ถ้าอยากจะมีชีวิตไปหน้าที่ดีเนาะ เออประมาณนั้นแหละนะคะ พอละค่ะเว้าแค่นี้แหละ เว้าเรื่องนี้บ่แล้วจักเทื่อเด้